สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับเรณุพัฒน์ สุวิชัยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม sliter.io เหมือนอีกเช่นเคยเลยครับ ชื่อก็คงจะอีกเช่นเคยนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ เอาเราเอาตัวสีเขียวดิ ไอ้นี่แสบสุดๆเลยนะ เอากดผิด เอา ทำไมคุณกดไม่ได้อะ เจ้าเป็นอะไรอ่ะทำไมเจ้ากดไม่ได้ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะครับ ขอออกแล้วเข้าใหม่นะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ยนี่นาย มองขวางฉันสิ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็มาประจนภัยกันเลย นี่อ้าว โอ้นายกากนี่ ไอตัวเจ้ากาก นี่วันนี้เราก็จะมาล้างแค้นนะครับ จากที่เราโดนฆ่าไปเยอะ มากเลย ซึ่งเราก็จะมาทำให้มันติดอันดับต่อไป ยาฮู ภาพก็อาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่าโปรแกรมนี้มันไม่ดีเท่าไหร่ นะ ผมก็ได้สูตรมาแล้ว มันสามารถเปลี่ยนได้ สามารถเปลี่ยนได้ เอา เลื่อนไม่ไปอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโมจะมาแนะนำเกมในโทรศัพท์ให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันค่ะ
อะไรอีกเนี่ย รู้แล้วนะ
เป็นเกมที่
รู้แล้ว โอ้โห เบื่อโฆษณามากๆเลยอ่ะ นี่ วันนี้ฉันจะฆ่ามันให้ได้ละจ้า ฉันได้แล้ว โอ้ยโอ้ชุบพับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา เอา ทำไมมันตายอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณดี้เองนะคะ วันนี้เนี่ยคุณก็จะมานำเสนอเกมใหม่นะคะ
โอ้ย
เป็นเกมเต้น
เอ้ยเปลี่ยนตัวดีกว่า ฉันขอเป็น ฉันจะเป็นหวานเย็น วันนี้ฉันมาแบบแบ๊วแบ๊วสายแบ๊วล้างแค้นกันละกันนะ นี่หวานเย็นอยู่ไหนละหวานเย็นเอานี่ไง เชื่อ ฉันจะมาแบบแบ๊วแบ๊ว กันนะ เราก็จะไปแบบแบ๊วแบ๊วกันเลยนะ แบ๊วสายซิ่ง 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 เอ้าซิ่งไปนะ
สวัสดีค่ะคุณดี้เองนะคะ
เฮ้ยทำไมเบื่อโฆษณาพวกนี้มากมากเลย
วันนี้เนี่ยคุณก็จะ
อ๋อ มันกดออกได้โอเค นึกว่าจะให้ดูจนจบไป เอ๊ะ แอะแฮะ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 โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฟิบเฟิบ เฮ้ยทำไมมันกดยากจัง ไอ้ ไอ้บุตตี้ไอ้บุตตี้บ้าเอ้ย ฉันรำคาญนายเหมือนกันนะนายรู้อยู่หรือเปล่าวะว่าฉันรำคาญนายมากเลยนะ โอ้โหโว้ยายอย่าใจร้อนดิ อย่าใจร้อนดิพี่กา นี่นายบังอาจเรียกใครว่าพี่กา ฉันไม่ได้ชื่อกานะเว้ย เอ๊ะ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 โอ๊ย ฮะ กาปิกาปิตาปีจูโว กาจิกาปิยาฮะ เอาใหม่เอาใหม่ ล้างแค้นให้ได้วันนี้ จะล้างแค้นให้ได้โอ้ย หวานเย็นล้างแค้น เอ้าทำไมมันเลี้ยวไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว ขอเป็นตั้งค่าไอ้ใช้มือนี่กันนะ เออเออเออ โอ้โหยิงไม่ถนัดใหญ่เลย ก็ทำไมวันนี้มันไม่ถนัดอะไรเลยอะ วันนี้ต้องมาล้างแค้นด้วย เอามาเล่นดีๆกันเลย มา ใครครับครับ
ดีค่ะวูดดี้เอง
โดนโจทย์ ครับก็ขอโทษนะครับก็ เมื่อกี้ก็ไปนานนิดนึงแล้วคือสต็อปไปก็คือ ไอ้นี่อุ๊ยพี่หวานเย็นทีมเดียวกัน แล้วทีมเดียวกันดิ อ่ะ เราต้องสายซิ่ง อ๋อ ผมไม่ได้เล่นนานก็ จับไม่ค่อยนิ่งนะมัน ดูจับไม่ค่อยนิ่งอะ จับไม่ค่อยนิ่งอะ โอเค เดี๋ย ฉันก็คือนอนน้อยกระดึบ ชอบกระดึบ ฉันนี่ชอบกระดึบที่สุดแล้วฮ่าฮ่า เออฉันเป็นคนที่กระดึบ ก็มีเสียงพัดลมนะก็ถ้ามีเสียงแทรกเข้ามาก็ขออภัยด้วย นะครับ มันเป็นเสียงลม อันนี้ก็ ไม่สบายอยู่ด้วยนะผมก็ไม่สบายด้วย เป็นหวัด ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลง ชึบชึบ ชึบ ชึบ เฮ้ยชึบชึบชึบ นี่นาย ไอ้ แล่นโต้กันนะคะ ต้องวางตัวโหดไว้ก่อนนะ นี่ ไหนก็ได้นะอุ๊ย ว้าว โอ้โอ้ไม่ หวานเย็นจะต้องแก้แค้นให้ข้าให้ได้นะ หวานเย็นเจ้าหวานเย็น อย่า โอ้ย เราต้องเปลี่ยนเป็นสายซิ่งแล้ว อ้าว ขอเรื่องแสง นี่ไอตัวนี้มันออกจากซิ่งออกนะ ตัวนี้มันซิ่งมากเลย อ๋อ มา แก้แค้นให้ หวานเย็นกัน นี่แก้แค้นให้สองตัวนี้ อันนี้สายซิ่งนะสายซิ่งนะ สายซิ่งนะสายซิ่งนะ อ้าว อุ๊ย เราใช้ชื่อมันแล้วล่ะ ก็มีเสียงแทรกเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ไอ้ ปีอีอูดอูดวอดวอด โอ้ ตุ๊ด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  ตุ๊ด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  นี่เราสายพันธุ์เดียวกันนี่ เอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่เราสายพันธุ์เดียวกันนะ โอ้ย นี่นายทำฉันทำไม สายซิ่งได้เวลาแก้แค้นแล้ว ไปเถอะ อ้าวเฮ้ย แต่เมื่อกี้ เราหัวชนหัวนะจริงๆตัวใหญ่มันจะได้นะแต่ทำไมตัวเราได้เฉยเออ เราโกรธแล้วไปละ อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอ อยู่อย่างพอเพียง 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 โอ้ย โอ้ย เอามาดิ แน่จริงมันก็มาดิ 1 2เหรอ โอ้ยเอ้ยมัน ฆ่ายากจังเลย ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเจอพี่อาโต ว่าเรา ครับก็ครับสำหรับวิดีโอก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ว่าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย